ปลูกทุกปีบ่ครับเวลาน้ำลด
ค่ะใช่ทุกปีค่ะ
โอ้
ปลูกนี่แหละพอได้อยากได้กินจังบ่ได้ซื้อเพิ่น
นี่พี่น้อง อืมมันเหลือหลายเขาก็ไปขายเนาะครับนอนอยู่ใกล้ๆตลาดเบิ่งนะผักลงงามๆเลยพี่น้องดินมันดีนะครับ
จ้า ไปไปกิน
อุ้ยคือแดดแท้ เลยนะพี่น้องตอนนี้เขาอยู่หิมโขงนครพนมอยู่บ้านกลาง <laughs> บ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเลาะเบิงบรรยากาศหิมโขงพี่น้องเฮาเพิ่นปลูกผักปลูกมีหิมโขงเพิ่นว่าอยู่สนทางพูนล่ะพี่น้องไปไปน้ำกันเลยครับไปเฮาบ่าวสัญญาคุณบ่าวต้นกล้าเราไปเลาะ
ต้นหอม
ครับ
มีฟักทองมีมะเขือเทศถั่ว
ปลูกทุกอย่างเนาะครับเนาะ
อ่า
ข้างล่างเป็นถั่ว
เวลาเราจะกินเราก็ไปเก็บมาทำกินเนี่ยค่ะ
ครับ
จะได้ไม่ซื้อ
น้ำเราหดน้ำเขาเก่าน้ำโขงขึ้นมาหดเลยบ่ครับ
ใช่ค่ะเอาน้ำโขงแล้วคือมาหด
โอ ครับ
อืม
หนึ่งนะพี่น้องงามงามมึงนะ
ธรรมชาติค่ะปลูกธรรมชาติ
วิวก็งามยามมื้อเช้านี่คือสิงามเนาะครับเนาะเป็นหมอกเป็นหยังเนาะครับเบิ่งเนี่ย
ค่ะ ตอนเช้าก็มาหดเลย
โอ
ตักน้ำโขงนั่นแหละหด
้ ครับมันงามงามเลยพี่น้อง มะเขือเทศเล่าก็กำลังงามกำลังสิออกดอกแล้ว
เออกำลังจะจับลูกออกดอก
กำลังออกดอกแล้ว นี่แหละครับปลูกหิมโขงอยู่ใกล้ๆตลาดบ้านนาดนี่แหละครับเพิ่นบักฟักทองบักอื้อก็ใกล้แล้วกำลังเป็นดอกคือกัน ข้างล่างเป็นบักทั่วครับมึงนะ ฟังพุ่นสิเป็นข้าวโพด กับบักทั่วคือกันโอ้ยบรรยากาศดีนะครับเด้อ วิวสวยงามมากเลย ข้างบนก็สิเป็นป่ากล้วยต้นกล้วย นี่ครับ มาเราปลูกอยู่นี่แหละ เออนี่นะ พุ่นกับ สวยงามหลาย มันแก้วหลายอย่างเลยครับเดี๋ยวพายางลงไปเบิ่งสนหิมโขงจักหน่อย น้ำโขงก็จังเป็นนิ่งๆก็จังบ่ไหลเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นไหลอยู่
ต้นหอมเนาะมีผักหอมเนาะ
อืม นี่ไง พูนะมันแก้วผักกาด อุ้ยเราเฮ็ดเป็นเป็นคล้ายๆขันมันไดลงไปได้พี่น้องผมก็บ่ได้ย่างลงมาเบิ่งนะเราเฮ็ดเป็นขันปลูก ต้นขันสุดท้ายเป็นต้นหอมผักซี่ อืม เราเฮ็ดเป็นขันเป็นขันงามงาม เฮ้ย ต้นหอมผักซี่เราอยู่ขันสุดท้าย สวยงามขนาดเลยครับ อ่า บรรยากาศหิมโขง ปลูกผักริมโขงเฮ็ดเป็นขันบันไดขึ้นไปพี่น้องโอ้หลักเฮ็ดเป็นเฮียนเป็นกระท่อมน้อยอยู่ข้างบนพุ่น สวยงามหลาย ปลูกผักทุกอย่างนะครับปลูกทุกอย่างที่กินกิน กินทุกอย่างที่ปลูกมันเหลือเฮาก็เอาไปขายตลาดได้ครับอยู่ใกล้ๆตลาด สวยงามหลายครับ นั่น แบบปลูกแบบปลอดสารพิษเลยได้กุ้งมากก็มาเก็บผักขึ้นไปใส่ก้อยกุ้ง
ที่ไปก้อยกุ้งก็ค่ะ
โอ้ผักสดๆเลย เก็บปลูกเองขายเองปลอดสารพิษ
ค่ะ
อ๋อนี่ตะตะลิงเพิ่นสุดลงเนาะครับเนาะ
ค่ะตะลิงมันสุดลง
โอ้ยกินน้ำผักเราไปเครื่องนึง ปลูกทุกปีบ่ครับเวลาน้ำลด
ค่ะใช่ทุกปีค่ะ
โอ้
ปลูกนี่แหละพอได้อยากได้กินจงบ่ได้ซื้อเพิ่น
พี่น้อง อืมมันเหลือหลายเขาก็ไปขายเนาะครับนอนอยู่ใกล้ๆตลาดเบิ่งนะผักเรางามๆเลยพี่น้องดินมันดีนะครับ
จ้า กิน ไปไปกินปีใหม่ค่ะนะจ๊ะ
ครับพอดีช่วงปีใหม่เลย
ช่วงพอดีงามนี่กำลังงามค่ะ
อีก เก้ามือสิบมือกำลังงามครับนะ งามๆดินมันดีครับมันดินหิมน้ำโขงมันละดินดี
แม่นดินงาม ดินมันผุ
ดินงาม นี่นะพี่น้อง
ปลูกหยังมันก็งามค่ะนะเพราะว่าดินมันผุ
นี่นะโอ้ ย ปลูกแบบบ้านๆธรรมชาติเฮาเลยใส่แต่ขี้งัวขี้ควาย
แม่น
ปลอดสารพิษครับกินแล้วก็สำบายใจน้ำแซ่บพร้อม โอ้เราเฮ็ดเป็นขั้นบันไดขึ้นไป แต่บ่เฮ็ดเป็นขั้นจังซี่มันก็สิพังลงมานะพี่น้องก็ต้องเฮ็ดเป็นขั้นเอาไม้กั้นไว้
จ้าเอาไม้กันไว้
นี่นะ เราปลูกผสมผสานหลายอย่างเทิงมันแก้ว
มันเคยเผาหนึ่ง
มันตะเภาก็มีบ่ครับนั่น
หนึ่ง
คือจังเครือมันตะเภาก็แม่นเนาะ
มันเผาก็มี
มันเผาก็แม่น
มันแก้วแดงก็มีค่ะ
แก้วแดงก็มี
เดือนสามก็ได้ขุดกินเลย
ครับ
มันเผา
ปลูกแบบผสมผสานนะครับเด้อเพราะมันเป็นดินดีก็จริงแต่มันเป็นคล้ายๆดินทรายเนาะแม่เนาะ
แม่
มันเป็นดินทรายมันปลูกมันเผาปลูกหยังได้นะครับ
ดินล้วนผสมดินทราย
ครับ โอ้ยบรรยากาศดีร่มเย็นสบายพุ่นนะครับแม่น้ำโขง ตรงขามเฮาน่ะมันเป็น อีหยังเพิ่นเอิ้นหยังก็ครับ ไอ้เมืองหยังเกาะ
เรื่องอย่างก็ท่าแขกบอก
เมืองท่าแขกบ่เพิ่นเอิ้น
จักแล้ว
ผมก็บ่รู้คือกัน
กับเออเลย
<laughs> ครับตรงขามเฮานี่จักเป็นเมืองหยังเด้อพี่น้องเด้อฟังพุ่นเบิ่งนะเห็นละพี่น้องสปป.ลาวเฮาเพิ่นก็ข้ามมาพุ่นล่ะครับมาขายของอยู่บ้านนา เก็บผักสดๆขึ้นไปเฮ็ดกิน ก้อยกุ้งกุ้งก็ใส่มันตะแม่น้ำโขงนี่ล่ะนั่นอยากผักแก้มก็มีบักทั่วให้แก้มพร้อมบ่ต้องซื้อ อยู่แบบพอเพียงครับผม นี่ล่ะอีสานบ้านเฮา ปลูกเองกินเอง มันเหลือมันหลายเฮาก็เอาไปขาย กินแบบสำบายใจ
ตลาดนัดลาวนี่แหละ
แม่นครับตลาดบ้านนาดก็อยู่ใกล้ๆ
ตลาดนัดลาวก็อยู่ใกล้ๆ
สวยงามมากเลยครับ บรรยากาศดีดี ทางพี่สิมันป่าข้าวโพดเด้อพี่น้องนี่ ป่าข้าวโพดเรา อันนี้ก็สิมันบักทั่วดิน กำลังงามครับ ถั่วดินกำลังงามข้าวโพด แผงเทิงๆก็สิมันกล้วย อย่างนี้ เฮ็ดถึงหน้าไว้พอได้หลบแดดหลบฝน ครับอีสานบ้านเฮา
กุ้งนะ
บรรยากาศดีหลาย
เอากุ้งมาไปล้างเลยสิมาก้อยกัน กุ้งนะกุ้ง
เอ้ยพี่น้อง ขึ้นมาฟังตรงขามแม่น้ำโขงนี่ก็สิเป็นแปลงใหญ่เลยเด้อบัดนี้ โอ้ยแปลงผักหอม สุดลูกหูลูกตาเขาเลยครับ เบิดพุ่น แต่ว่าสนสนทางบุญเพิ่นสิบ่ต้องปลูกนะครับบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิปลูกอีหยัง แต่ว่าสนถัดเฮามาทางพี่น่ะสิเป็นผักหอมครับมึงนะ กำลังงาม แต่ว่าสปริงเกอร์มาเรียบร้อยแล้วครับผม ทีละ ยิ่งเป็นช่วง น้ำหลากวังหันน้ำท่วมวังหันนี่ท่วมเบิดเด้อพี่น้องที่ผมยืนอยู่นี่ถึงหน้าเอิกพุ่นนะ เพราะว่าพูดเนี่ยไปเบิ่งหมองผมมันจะเห็นเป็นกันน้ำอยู่ครับ กันน้ำหมองต้นไม้นะ ท่วมไปเบิดเลยครับหมองที่เฮายืนเด้ แต่ว่าพอน้ำลดลงนี่แหละครับพี่น้องเฮาชาวบ้านเพิ่นก็ปลูกผักปลูกมีแต่ว่าปีที่แล้วผมมาคือยังเป็นปลูกกะหล่ำเลยครับสงสัยกะหล่ำสิมันสนทางพุ่นล่ะ โอ้สงสัยกะหล่ำสิมันสนทางพุ่นพี่น้องเพราะว่าต้นหม้อมาทางนี้มันสิเป็นผักหอมเบิดนะครับนี่ กำลังเห็นเขียวๆจักหน่อยนี่ สิมันกะหล่ำสิอยู่สนทางพุ่นผมว่า ผักหอมเบิดเลยเบิ่งเนี่ย งามงาม กำลังเขียว เฮ้ สุดลูกหูลูกตา นึกว่าสิได้เห็นแปลงกะหล่ำงามๆบ่เห็นเด้อพี่น้องปีนี้ เฮามาบ่ทันถือยามเดี๋ยวช่วงปีหลังปีใหม่เฮามาอีกก็สิเห็นอีกคือเก่าเพิ่นก็อาจสิปลูกกะหล่ำ ตอนตอนนี้เพิ่นปลูกหอมอยู่พี่น้องมึงเนี่ย งามหลาย สุดลูกหูลูกตาไปทางพุ่นล่ะ หอมเรา ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับผม นี่แหละครับพี่น้องเฮาเบิดจากนาเฮ็ดให้เฮ็ดนาแล้วเพิ่นก็ปลูกหอม ปลูกผัก แต่ว่านี่เพิ่นปลูกหลายเลยครับสงสัยปลูกส่งตลาดโดยตรงแต่ว่าผักที่หิมโขงหิมหยังนั่นก็คือเพิ่นปลูกเองขายเองนะครับเก็บไปขายนำตลาดนัดบ้านเฮา งามๆก็ได้ไปเลาะขายนำตลาดนัดขายนำหยังเพราะว่า ข้างๆกันนี่ก็เป็นตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดนะครับทุกเสาร์วันอังคาร อันนี้ที่เป็นแปลงนี่ที่มันปลูกส่ง ตลาดโดยเฉพาะเลยเพราะแปลงใหญ่แห้งนะ ตอนนี้เขาอยู่ในพื้นที่บ้านนาดนะครับเด้อตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม พี่น้องเมืองแปลงผักพุ่นนะ ไปเฮา ไปเบิ่งต่อแถวหิมโขงฟังทางนะเพิ่นปลูกหยังบ่ไปเบิ่งนำกันเลยครับ เอ้า อันนี้เพิ่นกับปลูก เพิ่นกับปลูกอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า เพิ่นปลูกดนแล้ว เป็นหญ้าขึ้นหญ้าหยังเบิดแหละ เพิ่นปลูกแล้วเพิ่นเก็บผลผลิตแล้วครับเป็นบักทั่วเหลือแต่เครือบักทั่วพุ่นเทิงหน้าน้อยเพิ่น สนทางพุ่น เหลือแต่ร่องรอยการปลูกแต่ว่าทั้งล่างพุ่นน่าสิยังอยู่ครับพวกมันเผา กับถั่วดิน พูน บรรยากาศ โอ้ยบรรยากาศดีหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผักขี้เหล็กกะโอ้ยยอดกำลังปงปงบ่ทันแล้วนี่คนมาตลาดคนมาหยังคนก็เก็บนี่ครับยอดกำลังปงหน่อยๆเลย ยอด เขาเรียกอิหยังก่อผักขี้เหล็ก แกงเส้นหนังแซ่บๆจังซี่ล่ะพี่น้อง พูน บรรยากาศ สวยงามหลาย ไปเอา งานไปเบิ่ง หนทางนี่ดู เพิ่นก็มีกระสอบผูกไว้ให้ใส่ขยะนำเด้อครับ นี่เห็นบ่ที่ผมว่าเพิ่นร่องรอยเพิ่นต้องก็เก็บ บักถั่วดินบ่แม่นบักถั่วดินบักถั่วถั่วพุ่มโอ้ยังมีอยู่เด้อครับนี่ยังมีหน่วยมันอยู่ พุ่นข้างล่างก็เป็นห้อยปลูกผักกระจ่อนก็เก็บเรียบร้อยกำลังดอกน้อยๆอยู่ พุ่มบักถั่ว เนี่ยยอดผักขี้เหล็กงามๆเลย เนี่ยบักอือ อันนี้เพิ่นปลูกแล้วเหรอเด้อนี่ เพิ่นปลูก
รอบก่อนมาคือลงไปได้อยู่
เนี่ยลงไปได้อยู่สนทางพุ่นบ่าวต้นกล้าแล้วสิไปสนศาลาน้อยเที่ยงหน้าน้อยพุ่นน่ะแต่ว่าอันนี้บางทีพุ่นน่ะยาวไปพุ่นห้อยเพิ่นปลูกแล้วเด้นี่
บ่ผมลงไปอยู่ได้นี่
นั่นแหละมันเพิ่นก็เก็บผลผลิตแล้ว
คือสิไปว่า
แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่น่ะบางทียังเหลือเป็นดอกเป็นหน่วยอยู่บักทั่วพุ่ม
มาสุดก่อนคือจัง คือหม่องนี่บ่ว่าคือฝุ่นวะ
พูนทั้งหน้าพุ่นทั้งหน้าน้อยห่มบักอันตะคบพุ่นน่ะ พูนสนทางพุ่นล่ะครับที่เขาลงไปตอนแรกๆฮะ
เขาจะให้กินฟรีได้นี่ไอ้เจ๊ เราไปเก็บเบิ้ง
เออมันก็ฟรีอยู่ดอกเพิ่นแบบว่าเพิ่นเก็บแล้วเนาะเก็บผลผลิตแล้วแต่ว่ามันยังเหลือเนี่ยบักทั่วยังเหลือบักหลายหน่วยบางที บักทั่วพุ่มบักทั่วนี่ยังเหลือบักหลาย
ได้เมื่อนำกันบ่
เบิ่งเนี่ยพี่น้องบรรยากาศดีดีนะ
คือเบิ่ง เอาบักทัวนี่ตัวแม่
แม่ยังมีหน่วยอยู่
ตัวปี
เราสัญญากับหนุ่มต้นกล้าเรา เราสิหาเก็บบักทั่วไปตำ
แล้วมีลำไรนะพี่น้อง
บักทั่วหิมโขงเกิดเองบ่ <laughs> บ่มีเจ้าของโอ้ยสร้างว่า <laughs> บ่มีเจ้าของเพราะว่าเจ้าของเราบ่อยู่ตอนนี้ นั่นนะพี่น้องพุ่นละ ยาวลงไปทางพุ่นละ บรรยากาศดีหลายพาพี่น้องมาเลาะเบิงวิถีชีวิตชาวบ้านหลังจากเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วน้ำลดลงเพิ่นก็ปลูกผักหิมโขง งามๆเลยพี่น้อง อยู่ บ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับบรรยากาศดีดีพี่น้อง